มาดูครับ วิธีใส่สายเอ็นครับผมตัดหญ้า ดูครับ ค้อนไม่มี ดูครับต้องใส่วิธีใส่แบบนี้ครับ นี่เคาะครับ ครับผมนี่กำลังใส่ครับ แล้วก็ขันด้านไหนครับ อ๋อ อย่าใส่ผิดด้านนะครับผม ดูครับ ไอตอนถอดอะถอดง่ายครับผมไอตอนใส่ ดูครับวิธีหมุน ต้องเสียบในรูด้วยครับผม
เริ่มขันแล้วอย่า
เริ่มขันแล้วครับผมดูครับ ซ้ายหรือว่าขวาครับหมุนด้านไหนครับ อ๋อดูครับ อันนี้ต้องใช้ตัวทีครับผมแล้วก็จับรูด้านล่างด้วย ดูครับ3 รอบ โอ้แน่นแน่นขนาดนี้เลยครับ ดูครับ อันนี้ต้องใส่เสื้อเหลือง วิธีเช็คน้ำมัน เช็คหัวเทียนสตาร์ทเลยครับ
มา
สงสัยต้องเปลี่ยนหัวเทียน ดูครับวิธีตัดหญ้า เช็คเครื่องเสร็จตัดหญ้าเลยครับ